ลืมรักแล้ว นั่งทาจนสายแต่อายบ่มีวี่แวว ดอกน้อยไม้หลังแถว ถ้าแล้วก็บ่เห็นมา ผู้บ่าวน้องคายจังได้อายจังลืมได้ มาหักน้องไว้ ฝากสิพา ไปยามยา ไปเบิ่งบังไฟ พญานาคมือออกพรรษา มั่นใจสิได้ไว้ยา เฝ้ามา ถ้าอายละเฝ้า มือถืออายปิด น้องโทรติดต่อบ่ได้ บ่ฮู้สิเฮ็ดจังได้ นั่งให้น้ำตาพังยาว สี่ทุ่มห้าทุ่ม เที่ยงคืนนักยังนั่งเจ้า หูว่าเบิดหวังนั่งเศร้า บุญเอาได้บ่หอดยา ยางอยู่กระเป๋าขึ้นนั่งแท็กซี่มิเตอร์น้ำตาไหลเออเหมือนหวังบ่สมดังทา ผู้บ่าวฟังของสามแยกน้องลงอายจ้า ห้องให้พาใจขึ้นมา รักษาอยู่โรงงาน เก่า ชะงะเฝ้าสลารอคอยมา ตื่นแต่ตีห้า ยืนรอท่าที่บขส หน้า รอยยิ้ม กรุ้มกริ่มจิตใจจดจ่อ วันนี้ ละหนอเป็นวันได้พอ หน้าที่ เดินทางมาจากเพชร มา นั่งเที่ยวไหน กับลา ไม่ยา มาสักที ว่าในก็มอนัดกันพ่อพรุ่งนี้ ไม่ตายไร หรืออายมีจะเปลี่ยนแปล ไป ภูมิมารินก่อนเคยดอมกลิ่นมาลีโอ้ ว่า เดี๋ยวนี้ไปชื่นชีวีลองดมดอกไหน ส่งกลิ่นเคยทาตั้งแต่ตีห้าจนตาเป็นบายหรือมาลีดอกไม้เอากลีบหัวไปรักไม่มา ท้อแท้ใจหมดอะไรที่จะรอเชื่อแล้ว ละนอท้อแล้วท้อ เสื่อมศรัทธา เลิกแล้วเลิกคิดไม่คิดมันผิดสัญญา น้ำเอ่ยน้ำตาหมดเวลาจะไหลร่วงริน ตราบใดสองเอามัน สองเฮาเคยเห็นนั้นมีแนวกันก็ต้องสร้าง ห้องปันใดก็ต้องพา สูงปันใดก็พอมีอยู่เป็นทางเลี้ยงไว้ และทั้งสอง และทั้งสองไฟพร้อมนี่คือน้องกับพี่ยินดีดำ ใจถนอมความหักต่อกันบ่หาย มา โลกจะเป็นพันเราวันไปกี่ครั้งก็ตามปีเดือนเคลื่อนไปเปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อเถิดนะเชื่อน้องเถิดนะ นี่นะนะอย่าฟังคำสาถึงจะแออย่างไรก็ตามถึงจะห่างกันไว้ไม่ฟังถึงบางครั้งแนวกันกันกำมาแต่ซ้ำกันกำจะมีแฟนเพียงเดียวเมื่อเดียวสองไปยังหักในบรรดาคือหินและเปิ้ลไปบ่ผู้ดังรักของเราก็รักน้องก็ได้นะ เดินมาใครได้จองไม่กลัวไม่กลัวจะมองไม่มัวถ้ารวมพลังชีวิตเรายังเราไม่ลงสู้ทนต่อไป หากรวมพลังต้องไปไม่ลงไม่อายใคร รวม ใครข้างหน้ายังรอโลกหลอกลวงสังคมก็ต้องลวงและลายจึงจำใจกัน ให้โลกได้อายสังคมทั้งหลายสรรเสริญเยินยอนั่งขอวิงวอนใจตั้ง นั่งขอวิงวอนใจตั้ง พลังเป็นมันเป็นแกนพลังร่วมกันเป็นกันสองทางหักบ่จางหักกับสร้างสองไปใจดำรวมพลังสองทางน้องอายสา ดินจังหลายบ่ไหล ห่างเอ้ย ยึดหน้าเมื่อกาเพิ่นผ่านจากสงสารแล้วก็บุญบังไฟ บุญญาวาสนาอะไรชี้ทางไอ้สองเราพบกัน ไม่ทันไรหัวใจก็ไไอ้ผู้พัน ชายหนึ่งนั้นพบกันที่ยโสธรจำน้ำเสียงสำเนียงที่วิงวอนเสียงอ่อนๆว่ารักเจ้าสาวเมืองพลานเสียงคำตาอ่านผสมเสียงกลองบุญบังไฟใหญ่คุมเหนือคุมใจข้าบนเสิงคนเจ้าฟังเสร็จแล้วบุญสาวลืมลืมบังไฟบังเกี่ยวลืมตาลืมกันยองเสียงห้องห้องห้าเจ้าเสียงกลองเสียงขบวนเพิ่นเสียงขบวนเสียงเพิ่นห้องโอ้โหโอ้นี่โอ้โหโอ้ ขอละเล็กน้ำเจ้าจักโอ ขอละโทษน้ำเจ้าจักแก้วเจ้าให้แล้วก็สิเล่าแถมพรสาวมันได้แน่มาใหม่ๆไอ้มาใจเมืองยโสธร คนสาวก้อนก็เป็นเด็กอ่อนหักน้องก้อนละพยอนชีวีเป็นปีที่จะเป็นเมืองปีสอนชีวิตเราพันยาตะบันไว้รับฟ้า ก็กำลังจะบุกที่บ้านบ้าน สายตาหายไม่มองเขาดูสาวได้แต่งงานไปเพียงคนในแดนชายคงจะได้ว่าแม่มาขอ นั่นก็รอพาไปแล้ว ไม่แววเหลือเพียงเงิน ไป แล้วคนใจเข้ามาใกล้จนได้กระปินเงามา
มีแซวมีแซว
เยือนฝากไม่บันสาวเมืองพระราชาที่ไม่เหมือน ไม่วันจนถึงปลายเดือนถึงจะเป็นเมืองเมือง ที่ลืมสัญญาไว้ ที่ลืมสัญญาไว้สาวเมืองบังไฟ ทุกอย่างเหมือนใครฉันไม่เหมือนคนกับมัน ไอ้อีจังจะไปใจเพื่อนละวันยังไงคนเก่าที่เป็นว่าก็รักหัวใจ ทุ่ม
น้องชื่ออะไร <laughs> อ้าวลืมแนะนำช่างเล็กเลยโอ้โห สุดยอดจริงๆ เห็นหรือยังว่าผู้ชายกุ๊กกิ้ง
เดี๋ยววันนี้เราจะแจกนะครับ ข้าวยาสองชุดนะครับนะฮะแล้วก็จะมีน้ำมีน้ำน้ำดื่มด้วยนะแล้วก็น้ำหวานน้ำผลไม้อะไรเนี่ยวันนี้เราเอาเราแจกเต็มเลยนะ ให้คนละสองชุดนะสองชุดสองชุดสองชุดเลย
<laughs> ออกไปทั่วโลกแล้วเว้ย
ไม่มีผลไม้มากมายเลยวันนี้นะ เดี๋ยวก่อนจะแจกเนี่ยเรา ต้องอยู่กินข้าวกับเราก่อนนะฮะนะกินข้าวกับเราก่อนเพราะเราพ่อครัวกำลังทำกับข้าวอยู่นะกินข้าวกับเราร่วมกินข้าวกับเราผมก็กินกับพี่นั่งกินด้วยกันนะฮะนะครับ นะฮะแล้วตอนนี้ก็
ที่มีมีเกมเกมอะไร
ก็ ตรงนี้เรียกหมู่บ้านหมู่บ้านอะไรครับ หมู่บ้านอะไรครับ บ้าน บ้านพังเขานะฮะ บ้านบางเขาเลยนะบ้านพังเขานะความหมายมันคืออะไรครับ ใครรู้ความหมายเขาว่าบ้านบางเขาเนี่ยเขาแปลว่าอะไรครับเป็นคำแรกเลยครับตอบถูกจะให้อะไรครับพี่ อันนี้ก็ได้อยู่แล้ว ได้แล้วเนี่ยไม่เสียให้เลย ใครจะรู้บ้างไหมฮะ ตำนานของบ้านบางเขาเนี่ยมัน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 มาอย่างไงเป็นมาไงเขาถึงตั้งชื่อว่าบางเขา เขาตัวนี้หมายถึงอะไรครับเขาตัวเนี้ย คนรู้จริงเลยนะบางเขาเนี่ยเขาตัวนี้หมายถึงว่าเขาที่อยู่ในหัวหรือเปล่าไม่ใช่
โอ้ เข้ามาแล้วมากินข้าวด้วยกัน โอ้ยลืมไม่ ไม่รู้จักชื่อพี่ <laughs> ไม่ได้แนะนำพี่ขอโทษ
ประวัตินะครับ
เดี๋ยว
มาหกสิบห้าปี
ครับครับ
หลังจากที่ผมนะครับ บ้านพังเขานะครับประวัติความมาก็คือว่าเมื่อก่อนเป็นป่าดงดิบนะครับมีพราหมณ์มาจาก เมืองสวนไม่ใช่ที่มาทางเรือ นะครับเมืองสวนที่มาทางเรือนะครับ เข้ามาทาง
เดี๋ยวให้ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงไปอีก
ทางเขาก็เจอ ใหญ่ๆ
<laughs>
ทั้งคู่เพราะ
ไม่ไปด้วยแล้วอ่ะ
ก็เจอ
<laughs>
ตัวเมียนะครับ
พี่เก๋เอามาอันหนึ่ง
ช้างตัวนี้ก็คือช้าง
พี่เก พี่เก
เอามาอันหนึ่ง
ช้างพังตัวผู้
พี่เก พี่เกโอ้โหเจ๊งเลยพี่เกสโลงแดง
ชาย นะครับ ช้างพัง ชาวบ้านทุกคนแต่ไม่กล้าพูดกันนะครับ
<laughs>
ช้างพังเป็นช้างตัวตัวเมียนะครับ ต่อสู้กับงูเห่า นะครับต่อสู้กับงูเห่าตัวใหญ่ นะครับพรานเฝ้าเป็นเดือนนะครับ ให้ให้รู้ว่าลูกเพชรฆาตเป็นยังไงนะครับเพราะเขาเคยเห็นนะครับจนกระทั่งตายทั้งคู่นะครับแต่ภาษาใต้
นี่ผู้ชายคุกกิ้ง
งูเห่า
ผู้ชายคุกกิ้ง
ภาษาเราเรียก งูเห่า
ผู้ชายคุกกิ้ง
ใช่ไหม งูเห่าเลยเพี้ยนเมื่อก่อนเรียกว่าบ้านพังงูเห่า ทีหลังคนใต้ก็ล้วนสั้นๆกลายเป็นพังเห่า นะครับก็เหมือนปางหวานเมื่อก่อนเรียกว่าบ้านหน้าปรางหวาน นะครับหน้าปรางหวานต้นต้นปรางใหญ่อยู่ริมคลองนะครับก็เพี้ยนมาอีกเป็นบ้าน ปางหวานนะครับส่วนบ้านในแหวกตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเขาเรียกว่าบ้านคลองแหวกคลองแฝด บ้านคลองแฝดก็มีลำห้วยเป็นแฝดกันเยอะนะครับมากมาย ก็เพี้ยนอีกกลายเป็นบ้านในแหวดอีกนะครับจากบ้านคลองแหวดเป็นบ้านในแหวดล้วนๆอีกนะครับ หมู่บ้านพังเหาแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นมา หกสิบห้าหกสิบห้ากว่าปีแล้วแหละนะครับหกสิบห้ากว่านะครับก็ก็อยู่ในแผนจังหวัดก็อยู่ในแผนทั้งหมดนะครับก็ ตกใจเหมือนพี่นี่แหละว่าพังเหาคืออะไรก็ไม่รู้จักนะครับไม่รู้จักจริงแต่ตอนนี้น่าจะรู้จักถึงราชบุรีแล้วแหละรู้จักถึงทับสะแกรู้จักถึงสวีแล้วรู้จักกันหมดแล้วนะครับ นะครับบ้านพังเหาเป็นชื่อที่แปลกๆนะครับก็ก็คนเฒ่าคนแก่ก็ตั้งกันมาเองนะครับไม่ได้ตั้งบ้านพังเหานะครับงู งูเห่ากัดช้างตัวเมียตายสู้กันนะครับเมื่อก่อนเป็นป่าดงดิบ แล้วก็เป็นสิ่งแปลกๆเยอะในนี้นะครับแปลกๆเยอะมีช้างงาเดียวเขางาเดียวสีดำยาวเป็นสองสามเมตรก็มีนะครับคนเฒ่าคนแก่ก็เคยเจอเมื่อก่อนถ้าใครเอ่ยชื่อนะครับ อย่าสนตั้งเที่ยวช้างเอาตาย ช้างจะมาทันทีจริงๆนะครับพังบ้านพังอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับมีเสือมีกระทิงมี โอ้เยอะแยะมาก่อนแต่ก็เปลี่ยนไปนะครับเนื่องจากความเจริญเข้ามานะครับความเจริญเข้ามาความ เอ่อเขาเรียกอะไรคนจนเข้าป่าคนรวยบุกป่าคนรวยก็คือคนนายทุนนะครับชาวบ้านไม่มีตังค์เสียธกส ไม่เสียตังค์อะไรต่ออะไรเยอะแยะขายที่ถนนนะครับ จากในเมืองมาซื้อกันร้อยกว่าไร่สองร้อยกว่าไร่คนจนก็ ย่นนะครับเข้าป่าเข้าดงเข้าดอยไปนะครับ คนเก่าคนแก่ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ถอยร่นไปเรื่อยๆนะครับถอยร่นจนหมดป่านะครับจนหมดป่า เหลือไว้ให้ชุมชนประมาณสักเอ่อหกหกเจ็ด ประมาณเจ็ดเจ็ดพันกว่าไร่นะครับเป็นป่าชุมชนอยู่ส่วนบนนะครับส่วนบ้านคลองโกดนะครับเป็นหมู่บ้านตกสำรวจนะครับไม่มีไฟฟ้าใช้มาสามสิบห้าปีนะครับถนนหนทางลำบากรถรถชอบนะครับก็ผมกับนายกก็เข้าไปพัฒนาให้อยู่นะครับตอนนี้ท่าน ผู้บัญชาการมทสิบสี่กำลังดำเนินการเรื่องไฟฟ้าให้อยู่นะครับ พี่น้องชาวในโกดนะครับเมื่อทีมงานกู้ภัยจากระนองมานะครับใช้เส้นทางนี้เข้าไปนะครับใช้รถรถของของทีมงานของผมนี่แหละสองคัน เดินมาสามสี่กิโลมาเอาไฟแช็กอันหนึ่งแล้วก็กับเทียน นะครับเพราะบ้านเขาไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับเพื่อตามไฟก่อน เดินมาสองสามกิโลมาเอาไฟแช็กอันเทียนอันจริงๆนะครับและหลังจากนั้น มูลนิธิเขาเข้าไปทำกับข้าวให้ที่กู้ภัยที่ระนองนะครับเอาสัมภาระเอาน้ำเอาท่ามาให้นะครับขณะนี้นะครับท่านนายกนะครับได้เอารถแมคโครมาปรับพื้นที่ เพื่อจะให้พี่น้องเด็กนักเรียนออกมาโรงเรียนก่อนนะครับเพราะทางขาดหมดติดต่อ ยิ่งกว่าภูเก็ตอีก นะครับน้ำมิดหัวนะครับน้ำมิดหัว ผมเข้าไปช่วยไม่ทันนะครับเนื่องจากไม่มีเรือนะครับพี่น้องผมทีมงานผมก็ อยู่บนเขานะครับคือลงน้ำก็ไม่เก่งก็ก็ทยอยกันช่วยกันต่อแถวแบกของอะไรกันนะครับช่วยกันหนักมากเลยช่วง สี่ห้าวันที่ผ่านมานะครับ ส่วนหน่วยงานอื่นๆก็ได้รับของจากอบจแล้วนะครับของหน่วยงานหลักนะครับอบจจังหวัดชุมพรได้กันทุกครัวเรือนนะครับ นะครับส่วนที่บ้านพังหนักๆนะครับมาแล้วเมื่อกี้น้องดำ ก็พวกกับผมนี่แหละชาวบ้านเมื่อวานเมื่อวานซื้อเอง รวมตังกัน นะครับให้กันไปห้าพัน ห้าพันสี่ร้อยหกสิบบาทส่วนเงินเดือนผมนะครับมอบให้น้องเขาไปกดไม่ได้เนื่องจากตู้เอทีเอ็มไฟฟ้าดับสัญญาอะไรไม่รู้เคยเขียนว่าตู้ใช้งานไม่ได้ยังไม่กดให้น้องทีครับรวมๆกันก็ทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็ ทยอยทยอยกันช่วยนะครับ เดี๋ยวทางทหารนะครับมาหกสิบนายห้าสิบนายนะครับเข้ามาช่วยซ่อมแซมบ้านให้ตอนนี้อยู่พักอยู่ที่อำเภอ เนื่องจากท่านกำนันไปไปประสานงานให้พวกเราแล้วนะครับ ไม่มีหน่วยงานไหนนะครับที่เข้ามาแล้วคลึกครื้นแบบนี้ มาต่างหน้าดำคล้ำเครียดมาแล้วก็แจกก็แจกไป บางหน่วยงานมาแล้วก็แจกแจกแจกไม่ได้พูดคุยกับชาวบ้าน
อืม
เข้าไปก็ขอบคุณเขาตรงนั้นด้วย หน่วยงานนี้มาแปลกนะครับมาแปลกมามีเรื่องสนุกเรื่องเฮฮากันโอ้โหประทับใจมากๆและนะครับและลืมขอบคุณเมื่อกี้ลืมกล่าวต้อนรับนะครับทีมงานคลาสสิกผมเพิ่งลงเฟซไปเมื่อคืนเองออฟโรดมาแล้วคลาสสิกบิ๊กไบค์ biker อยู่ไหนผมต้องการไม่น่าเชื่อนะครับมาจริงๆวันนี้นะครับ
ครับคนนี้คนนี้คนนี้
ไม่น่าเชื่อ นะครับผมเป็นประธานใหญ่สายใต้สายภาคใต้อยู่ในเฟซผมก็รู้จักหมดส่วนคลาสสิกพูดแล้วขนพองไม่น่าเชื่อ
อืม
จริงๆนะครับชาวบ้านรู้นะครับ จริงๆจริงๆจริงๆนะครับจริงๆชาวบ้านรู้ว่าผมเล่นคลาสสิกกับออฟโรดอยู่นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ
ฝันไปหรือเปล่าครับว่าทางทีมงานพวกคลาสสิกออฟโรดจะเข้ามาเนี่ยครับ
มัน มันมันไม่ได้ฝันนะมันมันรู้สึกอะไรสักอย่าง
มันมีมันมีใจเลยไปว่าเออเดี๋ยวเขาต้องมีทีมงานหน่วยงานแบบนี้คือพวกของแนวของพวกผมเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันคือมีความรู้สึกว่า จะเข้ามาช่วยเราใช่ไหมฮะ
ใช่ผมผมผมคิดอย่างนั้นนะผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ของเรานี่ต้องมีทีมงานคลาสสิกบิ๊กไบค์แน่นอน เพราะว่าผมไปช่วยต่างจังหวัดเยอะมากเรื่องแบบนี้ เยอะมากๆเลยไปถึงยะลาก็เคยไป นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าอยู่เอาเฮ้ย ตายแล้วไอ้คลาสสิกนี่ว่าเมื่อกี้นั่งดูเสื้อไปถามทีมงานแล้วนะครับ สายเปื่อยทีมงานสายเปื่อยก็ไปดูแล้วครับไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่าโซนใต้นี่ก็รู้จักในนามของผู้ใหญ่หลงคลาสสิกเขาก็เยอะมากๆนะครับ
แล้ว แล้วท่านผู้ใหญ่เคยคิดบ้างไหมครับว่าเอ่อเราประธานออฟโรดไปช่วยเขาอยู่บ่อย แล้วกลับมาเจอด้วยตัวเองครับเคยคิดแค่นี้
นี่แหละครับใช่คำถามนี้ก็กลับมาหาผมใช่ไหมผมไปช่วยที่นั้นที่ที่สึนามิระนองนะครับ กลับมาเห็นตัวเอง ตายแล้วรถ ผมก็ขายได้แล้วเอารถอีกคันก็ยางแบนอีกคันก็ใช้ทีมงานมี ในในกลุ่มอยู่สามสี่คันจะทำยังไงนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่ามากันจริงๆเมื่อวานจากภูเก็ตนะครับพี่น้องชาวบ้านรับของโพ มากันหลายหลายคันแต่ก็ ภูมิใจมากๆเลยนะครับภูมิใจตรงที่ว่า ได้ไปช่วยเพื่อน ได้ไปช่วยทีมงานรถต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กชาวบ้านด่าก็เลยจอดไปเป็นแถวนะครับว่าบ้าหรือเปล่าผู้ใหญ่กี่กันเด็กจนน้องๆนี่ ไปอยู่ตามกลุ่มน้องเยอะแยะนะครับแต่ก็มีปรึกษามาตลอดว่าผมเป็นเป็นประธานใหญ่ของโซนใต้ ถูกตรงถูกจับนะน้องนะครับผมจะฟ้าถูกจับก็ไปเคลียร์ให้เขา ที่ศัตรูถูกจับก็ไปเคลียร์ให้เขานะครับเวสป้าไปชน รถเก๋งของคนมีตังค์ นะครับเขาไม่ยอมผมก็วิ่งไปไปช่วยนี่เรื่องจริงนะครับบอกขอร้องนะครับเพราะผมทำงานด้วยใจน้องๆอาจจะ ได้เดียงสาสักนิดหนึ่งไม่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 ชำนาญเส้นทางครับไปชนเขารถลัมโบกินี่ด้วยนะครับ ของเจ้าของโรงแรมใหญ่เลยในภูเก็ตในบางนั้นนะก็โอเคตกลงกันได้นะครับไม่เอาแห่กันไปเป็นร้อยไปช่วย ไปช่วยนายหัวผมไปนายหัวใหญ่สุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอดจริงๆไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะ เป็นกันถึงขนาดนี้นะครับ แม่ครัวก็ ทำกันเองตามหลักแล้วที่นี่มีแม่ครัวประจำอยู่นะครับ สุดยอดผมชอบเนี่ยสไตล์สไตล์คลาสสิกจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ที่เขาทำกับข้าว ที่ผมแต่งตัวไม่ใส่ขาสั้นใส่รองเท้าก็ขี่รถคลาสสิกไปบ้าอยู่นี่เรื่องจริงนะครับเรื่องจริง นะครับจนเขาว่าผมว่าผู้ใหญ่บ้าว่าอะไรนะครับนี่เรื่องจริงแต่ในใจพวกเรานะครับทำด้วยใจนะครับ สามัคคีในกลุ่มนะครับช่วยเหลือกันโอ้เยอะแยะมากมายนะครับพี่ผู้ใหญ่พรชัยก็เคยว่ากับผม นี่เรื่องจริงแห่กันไปล่องแพพระโต้มีอยู่ปีสุดยอดเลยพี่ที่ผู้ใหญ่พรชัยผมนี่แหละลูกพี่ผมนี่แหละ นะครับปากร้ายใจดีนะครับลูกพี่ผมสองผมเนี่ยปากด่ากันที่หมายผมตอนนี้เป็นอบตผมไปร้องให้กับแกก็เคย พอลูกพี่ผมขอร้องนะผม ผมอั้นไม่อยู่แล้วร้องแกก็มาปลอบใจ สู้ไอ้ลูกไอ้น้องสู้ถามอะไรเลยไม่เชื่อ แกแกไม่เคยทิ้งผมจริงๆคนนี้ ไม่เคยทิ้งนะครับผมก็ไม่เคยทิ้งแกบางครั้งก็ผมบ้าแต่ภาษาผมแกก็ด่าผมก็จะไอ้หนุ่มพอพอพอบ้าได้มึงนี่เรื่องจริงนะครับแต่แกไม่เคยทิ้งผมเรื่องนี้ก็ไม่ได้แกครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะได้มาหรือเปล่านะครับเมื่อเช้าแกโทรมากระทันหันเลย น้องหนุ่มจะไปไหนเดี๋ยวพี่เอาของไปให้ บอกชาวบ้านด่วน ลูกพี่ครับผมที่ชาวบ้านพาลูกไปเที่ยวผมจะทำยังไงเอาที่เอาไม่ได้ไม่มานะก็ตามนั้นนะครับลูกพี่นะครับพี่หัวใจสุดยอดนะครับ นะในในนามของผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับ ก็ไม่รู้จะมีอะไรตอบแทนนะครับนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะ ยังไงนะครับซาบซึ้งในบุญคุณของพวกท่านนะครับ เดี๋ยวนะครับ หน้าผลไม้ผลไม้ หน้าฤดูกาลท่องเที่ยวโดยเฉพาะล่องแพพระโต๊ะ จะถึงนี้ผมในฐานะที่เป็นประธานเกี่ยวกับพวกออฟโรดพวกคลาสสิกพวกซบมาโนมาเล่ ถ้ามานะครับถ้ามาผมฟรีเลยนั่นบอกบอกน้องเป๊กไปแล้วเมื่อกี้ นะครับฟรีเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับไม่ต้องเสียตังค์เพราะว่าที่อำเภอเขาจัดเสียตังค์แต่ผมในนามผมบอกมาในนามผู้ใหญ่หนุ่มฟรีเลยผมมีแพผมมีที่พักให้ชัดเจนนะครับชัดเจนทุกปีผมจัดให้ทุกปีนะครับของออฟโรดของคลาสสิกทุกปีจริงๆนะครับ ปีนี้คงวันที่สิบเอ็ดสิบสองนะครับเดือนหน้าจะถึงนี้นะครับ
รสชาติดีมาก
ผมจัดก่อนวันที่เก้าสิบผมจะพาไปนอนบนป่าออฟโรดนะครับเป็นบางทีนะครับแต่ถ้าเป็นบางทีคนเยอะแต่ส่วนกลุ่มผมจะได้ต่างหากทุกปีแหละนะครับทุกปีจริงๆนะครับเชิญทีมงานมาเลยครับเชิญทีมงานครับสิทธิ์ออฟโรดมาเลยผมมีที่พักให้ชัดเจนนะครับ
นี่คนปรุง นะ
ครับผมสะดวกสบายจริงๆผู้หญิงต้องกลัวมีห้องน้ำไม่มีผมห้องน้ำเทศบาลไปตั้งไว้ให้เลยไฟก็ส่องสว่าง ผมเคยจัดงานแจกมาครั้งหนึ่งตรงนั้น เป็นภาคใต้ อำเภอเกาะคุณ อำเภอเกาะคุณก็ทำให้โตโชโดโตโชโดมาโอ้ยเจริญนะครับ ในปีนี้จัดแบบส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวเลยเอารถคลาสสิกบิ๊กไบค์ทางตรงนั้นเลยนะครับฮาร์เลย์ทีมงานใหญ่ภาคใต้เขาก็ได้ข่าวว่าจะมาช่วยเหมือนกัน เดี๋ยวรูปนี่แหละครับรูปอ่าพี่คลาสสิกแหละคลาสสิกมาแล้วมาแล้วบิ๊กไบค์ไปไหนมาอีกเชื่อผมนะครับมาอีกแน่นอน นะครับ ผมเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกเอสคาราบาวนะครับของอิมเมอร์ทอนนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ชุดใหญ่ของฮาร์เลย์เดวิสันนะครับส่วนภาคใต้นะครับเยอะแยะมากมายที่ทีมงานที่ผมรู้จักนะครับเยอะแยะมากมาย
อืม
นะครับ ช่วยช่วยเหลือกันตลอดนะครับ
ลูก
ภูมิใจมากๆภูมิใจจนขนลุกขนพองเลยไม่น่าเชื่อ
<laughs>
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูก
นะครับ นะเพราะว่าเมื่อวานผมได้ติด
จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ
โทรไปนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ได้บอกพี่น้องชาวบ้านว่าผมจะต้องมาแจกของแล้วแหละ
สวัสดีครับ <chuckles>
นะครับเพราะว่าเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรา เราก็เข้าภาวะปกติแล้ว
สวัสดีครับ
รอเหลือเหลือแต่หน่วยงานหลักๆเข้ามาซ่อมแซมให้ชาวบ้านนะครับโดยเฉพาะอบตอบตอบจ
ครับ
นะครับ
อืม
เขาจะมาช่วยเรื่องเส้นตรงเส้นทางนี้เป็นเรื่องของเขาแล้วเรื่องของเขาแล้วเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ไปนะครับ ก็ก็รู้สึกโอ้โหประทับใจสุดๆเลยนะครับ อย่างมากเลยโดยเฉพาะพี่พี่พรใช่ไหม พี่พรนะครับที่ที่พี่ประชัยประสานมา แกก็เห็นความสำคัญของผมแกมาก่อนเลยเมื่อกี้ที่แกพูดดูสิครับพวกเราทำงานกันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงเพราะมะละกอก็ น้ำล้น นะครับไปหมดไม่รู้กี่ไร่มะละกอที่ปลูกพี่น้องปลูกไว้นะครับ อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่น้ำพาไปหมด
ครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์
ที่พี่ๆเห็นตรงนี้คือสบายใช่ไหมเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้าน
เดินคุยลุยไทยครับโดยใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรี
แต่ถ้าอยากจะไปสัมผัสแบบจริงๆมี
วันนี้เดินทางมาที่บ้าน
ให้ดูแต่ว่าตอนนี้แมคโครกำลังทำทางอยู่
บ้าน พังเห่า
นะนายกเอาท่ออะไรมาวางแล้วแหละ
ก็
หรือติดติด
นะครับ
สนุกครับมี
ทางอยู่ใช่ไหมครับ
ครับกำลังปิดทางอยู่นะครับ
บรรดาพี่น้องเพื่อนๆกันมานั่งรอรับครับอย่าลืมกดติดตามครับตั้งโทรศัพท์ขึ้นกดตัวแดงๆใต้คลิป
ก็คงจะได้พักกันตรงนี้นะครับ แต่ถ้าอยากลำบากจริงๆมี
คอมเมนต์ครับคุย
มีเดี๋ยวขึ้นออฟโรดไปดูได้แต่ว่ามัน
ทุกเรื่องเสียขึ้นครับ
มันผมดูพี่ๆจะเหนื่อยมากกว่าให้พักผ่อนในนี้มากกว่านะครับให้พักผ่อนเถอะให้พักผ่อนกัน
ขอจบที่ต้นทุเรียนตอนนี้ไม่ตาย ไม่ตายเพราะอยู่บนเนินไง
นะครับ เพราะว่า
ตอนนี้แม่ครัวของเรานี่กำลังทำอาหารแบบอร่อยอร่อยมากเลยครับนะตอนนี้รอแป๊บเดียวนะครับ